สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลไปดูหลังฝนตกเป็นยังไงนะคะน้ำเยอะไหมนะคะ นี่นะคะฝนก็หยุดแล้วนะคะ FC ปู่ก็โอ้ได้อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะปู่ ก็ได้อาบน้ำแล้วนะ นางรำก็รำให้เมื่อกี้ทั้งฝนเลยนะคะปู่ ฝนก็ตกปู่ก็ได้เล่นน้ำแล้วนะคะปู่ กลับมาแล้วนะคะปู่สวัสดีค่ะ ขอให้ลูกอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ วันนี้อ้าวหวยออกอะไรลืมดูเลยนะคะ ยังไม่รู้เลยว่าหวยออกอะไร <laughs> ปู่หวยออกอะไรลูกถูกไหม ยังไม่รู้เรื่องเลยนะว่าหวยออกอะไรนะ นี่หลังฝนตกนะคะ FC ว่ามีอะไรไป นี่ นะก็เยอะอ้าวน้องตองมาพอดีเลย ไปไหนมาลูก โอ้วันนี้น้องตองอยู่บ้าน น้องตองมาแล้วนะคะ กินอะไรลูก กินอะไรคะ โอ้ฝรั่ง มีใครอยู่ล่ะลูก มีใครอยู่ ไม่มีใครอยู่ มีเหรออ้าวหนูทำไมมองเห็นลูกยายมองไม่เห็นเลย วันนี้มีอะไรกับข้าวลูก วันนี้ได้อะไรกับข้าว ทำไมหนูไม่กางร่มมาฝนยังลงเม็ดอยู่เลย ชุดสวยจังใครซื้อมาให้ลูก
เล็บสีค่ะ
วันนี้ฝนตกเลยไม่ได้ไปเลยนะลูกนะ
ไปไหน
ก็เราคุยกันไว้แล้วไง
ก็นานแล้ว
ก็นั่นแหละก็เพิ่งมาไงไปยายไปนู่นมาไงลูกยายไป มุกดาหารมาไง ยายเพิ่งมา ไปเข้าร่มลูกฝนตกลงเม็ดอยู่เลยไปเข้าร่มลูกไป
มันตั้งนานแล้วนะคะ
ค่ะเดี๋ยวก็ได้ไปลูกใจเย็นๆ
ไม่หนู ให้พ่อไปด้วยได้ไหม
ได้ค่ะได้เลยค่ะหนูก็ไปเลือกเอง ได้ค่ะ
เอ๊ะค่ะ
แล้วใครอยู่ข้างในลูก
ฮัลโหล
ฮัลโหลมีเพื่อนไหม
น่ะได้ยิน
มีใครลูกมีใครโอ้พี่มุก อ๋อไปครัว ฝนตกก็ไม่หวั่นนะคะหนูพึ่งรังมาเริ่มเลยนะคะหนู โอ้ ทำไมมีรังนกด้วยสองรังนะคะมีผึ้งรังใหญ่เริ่มเลยนะคะมองเห็นชัดเพราะว่าใบไม้ร่วงนะคะก็เลยมองเห็นผึ้งชัดเจนเลยนะคะ ระยะโอ้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำดอกไม้ก็สวยเพราะฝนตกแล้วนะคะ บรรยากาศดีๆฝนตกแล้วอ้าวแอน ฝนตกแล้วพายุเมื่อกี้บึ้ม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 เสียงอะไรไม่รู้ ลุงก็ยังมาไม่ถึงนะคะ FC บรรยากาศดีดอกไม้ก็สวย
ว่าไงยายสมร
จ้า
มีอย่างเนาะนะคะ
ก็คิดถึงเพื่อนๆเนาะเห็นลมมันแรงเมื่อกี้ฝนมันตกก็เลยไม่กล้าเดินออกมาเนาะเห็นลมมันแรงมาก
หลังจากฝนตกก็มาเดินสำรวจ
ก็เลยมาสำรวจดูว่ามีอะไรเสียหายมั่งอุ้ยดอกไอ้นี้สวยจังเลยค่ะสีม่วง ป้าดสีม่วงสวยจังเลย
ไปยังไงเนาะเรา
ลุงมาถึงแล้วเหรอ
มาถึงแล้วค่ะ
อ้าวลุงมาถึงแล้วเหรอ โอ้นั่นไงมองเห็นรถแล้วนะคะ
ข้าวหรือเปล่าหรือว่าจะไปอุดร
ลุงมาก่อนฝนตกหรือว่ามาหลังฝนตก
เดี๋ยวคืนนี้เราถ้าเห็นรถจอดก็แสดงว่ายังไม่ได้ไป ยังไม่ได้กลับอุดรเนาะ
เดี๋ยวจะไปแอบซ่อมเบิงหลังบ้านไม่ใช่ว่า
ไม่ต้องแอบดูเลย
ไปดูเลยเหรอ
จ้า
ไปดูเลย
ใครจะไปอีก
ไปไหนไปไหน
ใครจะไปไหนอีกจะไปแอบดู ฮะ
เขาเดา
อ๋อ นี่หลังฝนตกนะคะ อู้ดอกไม้สวย พอเจอฝนก็สวยงาม เห็ดไม่ออกบ่ เดี๋ยวจะหาเห็ดดาวเรืองสวยมากเลยนะคะ อู้น้ำเยอะ ลุงป้าก็มาถึงแล้วเสียเส้น ใครมาอีกเนาะ รถใครนี่ โอ้ไทยบ้านนอกไปรับน้องมาจากโรงเรียนแล้ว ไทยบ้านนอกไปรับน้องน้ำมนต์มาแล้วนะคะ FC นะคะ โอ้ อันนี้วันเสาร์นี่ลืมข่าวไป ยายนี่ก็มั่วจังเลยวันนี้วันเสาร์ลืม ไทยบ้านนอกไปไหนมาไม่รู้ วันนี้วันเสาร์น้องไม่ได้ไปโรงเรียนลืมไป เห็นแต่น้องตองเดินอยู่นู่น How are you How are you อยู่นู่น ลุงจิมก็มาถึงแล้วนะคะ FC ลุงจิมเข้าบ้านแล้วบอก ฝนก็ตกไทยบ้านนอกก็มา เขาทำอะไรกินกันเนาะนั่น บ้านแม่คำใสเป็นยังไงเนาะฝนตกลมแรงจนนะกี้ โอ้ลมแรงมาก แกงอะไรเนาะได้อะไรกินข้าว เดี๋ยวเราจะไปยกตู้ไปเก็บก่อนนะคะเพราะว่ามันมืดแล้วนะคะ น้ำก็เยอะเลยนะคะ FC ฝนมันตกแป๊บเดียวหนุนน้ำขังเต็มเลยนะคะนุ่น เพราะว่าพายุมันมาเมื่อกี้ลมแรงมาก ยายก็จะไปเก็บของก่อนนะคะ ฝนตกนางรำก็รำตากฝนเลยนะเมื่อกี้รำเสร็จหรือเปล่าก็ไม่รู้ มาสำรวจสวนหย่อมนะคะ มาสำรวจสวน ศาลาสามหลังก็สวยงามนะคะ ตั้งเรียงกันก็โอ้ดูดี เวลา FC มาก็ได้นั่ง อ้าวอ๋อนักเรียนไปเรียนพิเศษด้วยเหรอ อ๋อนักเรียนมาจริงๆด้วยเนี่ยนักเรียนมา จากโรงเรียน2 คน 3 คน โอ้นักเรียนมาจากโรงเรียน โอ้นักเรียนมาจากโรงเรียนคิดว่าไม่ได้ไปเรียนเรียนจริงๆ เดี๋ยวเราจะไปเก็บของนะคะ ฝนตกแป๊บเดียวน้ำเต็มทุ่งเลย ย่ากลับแล้ว ย่าชิกลับแล้วแกลืม เดี๋ยวยายจะขึ้นไปโอ้โหลมแรงจนเปียกหมดเลยเหรอ ลมแรงเปียกหมดอุ้ยลื่นลื่นลื่น เปียกเปียกเปียก เปียกเปียก ลื่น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  มาเอาของไปเก็บ ฝนตกหยุดแล้ว ปู่ได้เล่นน้ำสนุกไหมปู่ ขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ เมื่อกี้พายุมันมานะลมก็แรงแรงนะคะ FC ตอนนี้ก็ ไปหมดแล้วนะคะ ตะวันก็จะลับฟ้าไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปหาเห็ดเด้อ FC